มาครับพี่มิวครับสวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับก่อนจะไปทำการแยกนะครับนี่นะครับต้นเดหลีด่างนะครับช่วงนี้ก็เห็น ตามหากันเลยตามหากันเยอะเลยนะครับสำหรับเดหลีด่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเดหลีปกติแล้วก็เดหลีจักรพรรดินะครับซึ่งในความแตกต่างของเดหลี จักรพรรดิเนี่ยนะครับเห็นพี่ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับเขาเอามาจากเกาหลีเนาะ ก็ของเราบ้านเราจริงๆเดหลีจักรพรรดิเนี่ยบ้านเราก็ยังพอมีอยู่บ้างแต่ยังไม่มีการนำออกมาขายนะครับแต่ก็เห็นพี่เขามาขายตอนนี้เริ่มมีคนเอามาขายแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาแยกลูกนะครับต้นนี้มีลูกอยู่ ถ้าสังเกตมีประมาณ1ต้นนะแต่ส่วนต้นนี้นะครับ มีลูกอยู่ประมาณ 3-4 ต้นนะเดี๋ยวเราแยกก่อนแยกชำก่อนแล้วก็ค่อย มาแบ่งให้กับพี่เพื่อนๆนะครับใครที่ตามหา นะครับอยากได้นะครับเดหลีด่างเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันก่อนจะไปตรงนั้นนะครับวันนี้นะครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่คุณอานะครับคุณอาสมชายนะครับซึ่งอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับได้ส่งของดีเมืองน่านมาอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่นะครับนั่นก็คือ ไส้อั่วนะครับนี่นะครับไส้อั่วเมืองน่านนะครับคุณอาบอกว่าเป็นของหลานคุณอานะครับที่ทำไส้อั่วขายนะครับใครสนใจโฆษณาให้คุณอานิดนึงนะครับใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับ เป็นของฝากจากเมืองน่านนะครับละไมพรไส้อั่วหมูนะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับ แบบชัดๆกันแบบนี้ใครสนใจนะครับลองฝากดูนะครับเป็นพี่ๆเพื่อนๆ FC ในช่องของเรานี่แหละนะครับใครสนใจอยากลองชิมนะครับไส้อั่วหมูก็สามารถที่จะ สั่งซื้อได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณอาส่งมาให้ครึ่งกิโลนะครับมาลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนเดี๋ยวพี่เซมจะรีวิวนะครับ รสชาตินะครับลงไปในเพจ BM Plant ไม้ด่างไม้มงคลของเรานะครับและที่สำคัญตอนนี้นะ Mister M ทำ Facebook แล้วนะครับ Facebook ซึ่งที่จะรับเพื่อนได้แค่ 5,000 คนเนี่ยนะครับฝากพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับเข้ามาแอดนะครับเป็น BM Plant นะครับ BM Plant เฉยๆนะ B เป็นภาษาอังกฤษเนาะ BM ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ Plant P L A N T นะครับ BM Plant นะครับก็สามารถเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้นะครับเพิ่งเปิด เมื่อวัน2วันเมื่อวันก่อนเองนะครับ ก็เข้ามานะครับแอดกันเป็นเพื่อนกันนะพี่เพื่อนก็จะได้มีช่องทางที่มีพี่ท่านหนึ่งติงมาว่าก็ในเพจเนี่ยตอบช้านะครับคือเพจเนี่ยมันค่อนข้างต้องเปิดหลายขั้นตอนนะครับมันก็เลยบางทีมันก็แจ้งเตือนบ้างไม่แจ้งเตือนบ้างแต่คราวนี้นะครับหลังจากที่โดนติงมาเราต้องแก้ไข Mister M ก็เลยเปิด Facebook ในส่วนของสวนของเราเลยนะครับ BM Plant ฝากพี่เพื่อนไปเข้าไป กดนะครับเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับแอดมาเดี๋ยว Mister M ตอบรับทุกคนนะครับเพราะว่าน่าจะเพิ่งเปิดแล้วก็ยังไม่ได้รับแอดเพื่อนทั่วไปนะครับก็คืออยากจะได้เพื่อนที่มาจาก FC ของเราโดยตรงนะครับฝากกันด้วยนะครับ BM Plant เนาะเป็น Facebook ส่วน BM แพนไม้ด่างไม้มงคลนะครับ อันนี้เป็นเพจ Facebook อันนี้กดถูกใจกดติดตามกันได้นะมาโอเคขอบคุณนะครับคุณอาสมชายนะครับ ส่งของมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยวันเดี๋ยวชิมและรีวิวเลยนะครับ ติดตามกันในที่เพจแล้วก็ทั้งใน Facebook ทั้งเพจเลยนะครับ มาทำภารกิจของเราวันนี้ก็จะเป็นการแยกนะครับ เดหลีด่างต้นนี้นะครับ เป็นเดหลีที่แบบโอ้โหสวยงามมากๆพี่ๆลองดูความด่างของเขานะครับ เป็นสีขาวแล้วก็ด่างเต็มใบนะครับ ก็ไปศึกษาดูว่าด่างธรรมดากับด่างจักรพรรดิแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ก็ความแตกต่างเขาอยู่ที่เนื้อใบนะครับ แล้วก็อยู่ที่ตัวใบจักรพรรดิก็คือจะเป็นใบใหญ่นะครับ จะเป็นใบใหญ่แล้วก็ จะมีความด่าง ส่วนเดหลีธรรมดาก็จะเป็นใบเล็กนะครับ แล้วก็ด่าง ส่วนความด่างสวยไม่สวยอยู่ที่แม่พันธุ์เลยนะครับ อันนี้ถือว่าของ Mister M นี่ค่อนข้างจะสุดยอดมากๆ แต่ Mister M คิดว่าของ Mister M น่าจะเป็น เดหลีจักรพรรดินะครับ เพราะว่า หลังจากที่ปลูกมาแล้วนะครับ อย่างต้นนี้นะครับเขาก็ใบใหญ่ใบโตเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันว่าถ้าเลี้ยงแบบเต็มที่เต็มฟอร์มเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนก่อน ต้นนี้เพื่อนแบ่งให้ไม่รู้ว่า ต้นแม่จริงๆเขาแล้วเนี่ยนะครับเป็นใบใหญ่หรือใบเล็ก ถ้าเป็นใบใหญ่นี่จักรพรรดิแน่นอน แต่ถ้าเป็นใบเล็กก็เป็นเดหลีธรรมดาก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหลักร้อย ส่วนถ้าเป็นจักรพรรดิเนี่ยราคาอยู่ที่หลักพันเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีราคาเหมือนกันมาขั้นตอนของการแยกนะครับเดหลีเนี่ยนะครับมันเป็นไม้ลักษณะคล้ายๆไม้เสน่ห์นะครับไม้เสน่ห์จันทร์หรือไม้กอซึ่งแตกลักษณะการแตกให้ลูกการขยายพันธุ์นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกคือการแตกหน่อ วิธีที่ 2 คือการขยายพันธุ์โดยวิธีการ นี่นะครับ ผสมเกสรนะครับ ผสมเกสรซึ่งเป็นดอกออกมาแบบนี้คล้ายๆ ลักษณะหน้าวัวนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ก็น่าจะผสมติดเหมือนกันนะ Mister M ลองเกลี่ยๆดูนะครับ ไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดแต่ถ้าติดเนี่ยเขาก็จะขึ้นเม็ดเลยนะครับ ไปขึ้นเม็ดที่ฝักเลย อันนี้เราก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเนื้อในของเขานะครับ ลักษณะของเขาเดหลีเป็นยังไงนะครับ ถอดกระถางเลยนะ Mister M บอกว่าถอดเสื้อนะมีพี่ท่านหนึ่ง FC เราบอกว่าพูดถูกใจมากนะถอดเสื้อถอดเสื้อนะครับ ถอดเสื้อก็หมายถึงการที่เอากาบใบหรือ เขี่ยใบทิ้งนะครับโอ้โหดูลักษณะรากเห็นไหมครับพี่เพื่อน รากของเขานี่ค่อนข้างจะแบบสมบูรณ์มากนะครับ Mister M ใช้ รอบแรกในการปลูกนะครับ ก็ยังทดลองอยู่เนาะฝึกทำอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะดินปลูกธรรมดาผสมกับกาบมะพร้าวสับนะครับ แต่ก็ไปดูของพี่ๆหลายคนที่ปลูกเดหลีแล้วเนี่ยเขาแนะนำว่าเป็นกาบมะพร้าวสับอย่างเดียวก็ได้นะครับ ฉะนั้นเลยก็เข้าแผนเลยนะครับ เข้าแผนเพราะว่า เราก็อยากจะปลูกแต่กาบมะพร้าวสับแล้วก็ใช้ปุ๋ยนะครับในการให้สารอาหาร ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยออสโมโคสหรือว่ามูลไส้เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลักษณะรากนะครับ ก็จะเป็นแบบไหนนะแล้วก็ที่สำคัญคือการแตกหน่อการออกหน่อของเขาเนี่ยนะครับ เป็นแบบไหนแล้วเราจะแยกยังไงนะครับ มาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ถือว่าตอนนี้นะครับรากค่อนข้างจะแน่นเลยทีเดียวนะต้องเขย่าเขย่านิดนึงนะครับ ก็โอ้โหอันนี้เลี้ยงมาประมาณสัก 4 เดือนได้นะครับ หลังจากที่ราคาตกปุ๊บเพื่อนก็เอามาให้ปั๊บเลยนะก่อนหน้านี้แบบขอซื้อขออะไรไม่มีแบ่งไม่มีแบ่งนะครับ ราคาตกปุ๊บโอ้โหเอามาให้เลยนะไม่รู้ว่าเพื่อนจะใจดีหรือว่ายังไงกันแน่นะแต่ไม่เป็นไรเนาะอย่างน้อยเราได้ต้นไม้มาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ได้มาฟรีต่างหากนะ ได้มาฟรีไม่ได้ซื้อนะครับ ได้มาฟรีนะ โอเคครับ ตอนนี้เราเจอลักษณะของต้นเขาแล้วนะครับ ที่แยกหน่อออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูพร้อม ๆ กันว่าเขาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ คือหน่อเขาอยู่ตรงนี้ครับพี่เพื่อนๆเนี่ยนะครับ หน่อเขาแตกออกมาตรงนี้นะแตกออกมาตรงนี้ แสดงว่าเขาก็จะน่าจะติดกับต้นแม่เขานะครับ เดี๋ยวเราแกะเลยนะไม่ใช่จะแกะเลยแหละ เพราะว่าเพื่อนบอกว่ามันสามารถแงะออกมาได้เลยนะครับ มันเป็นตาหน่อติดกันเฉยๆ อ๋อ แบบนี้เลย นี่ครับเขาเป็นตาหน่อที่แทงออกมาจากตรงต้นแม่เขานะครับ อันนี้คือตาที่เชื่อมกันออกมา เมื่อกี้เราแงะมันก็จะมีรอยแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็นี่ครับ ตรงพื้นนะเง่าเขามีลักษณะคล้ายเสน่ห์จันทร์เห็นไหมครับ เหมือนเซียมบอกเห็นไหม ตรงนี้ขาวๆตรงนี้นะครับ คล้ายๆกับลักษณะเสน่ห์จันทร์แสดงว่าถ้าเราเอาใบเขาออกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตาหน่อมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราเอาใบเขาออกเลยนะครับมิเซมตัดบางใบออกไปด้วยนะเนี่ยลักษณะการแตกรากเช่นเดียวกับเสน่ห์จันทร์เลยเห็นไหมครับเขาแทงออกมาที่กาบใบเลยแม้ว่ากาบใบจะยังไม่หมดอายุนะ แต่รากเขาแทงมาแล้วเนี่ยนะครับรากเขาแทงทะลุกาบใบมาเลยนี่ แล้วก็เราสังเกตดูว่า เขาน่าจะมีนี่นะครับ เดี๋ยวเขา มีตาหน่อนะครับเขามีตาหน่อบริเวณกาบใบ เหมือนลักษณะเสน่ห์จันทร์นะครับ เพราะว่าเขามี เขาเรียกว่าอะไรนะเขามี เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ สายพันธุ์ว่านเหมือนกันนะ นี่นะครับ เราก็ จะได้ตาของเขา นี่นะครับเขาก็บอกว่ายิ่งดึงใบออกนะก็จะได้ตาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ดึงใบออกนะใบที่เรายังไม่อยากได้ของเขาเนี่ยเราก็ดึงเอาออกนะครับ เพราะว่าใบพวกนี้เป็นใบเลี้ยงเก่าๆแล้วแหละนะ มาครับสวยงามมาก ลำต้นค่อนข้างดีครับ เห็นไหมไม่จะให้ดูตาหน่อเขานี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะตาหน่ออยู่บริเวณตรงเนี้ยนะครับขาวๆตรงเนี้ยนะครับมาฉะนั้นก็ ลักษณะการขยายพันธุ์ก็อย่างที่บอกคือเขาขยายพันธุ์ด้วยหน่อตานะและอีกอันหนึ่งก็คือด้วยของฝักและใบนะวันนี้เราจะปลูกนะครับเราจะปลูกก็จะผสมดินเดิมใช้ดินเดิมด้วยนะครับ แล้วก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนะครับเป็นหลักละตอนนี้จะใช้กาบมะพร้าวสับเป็นหลักนะ เดี๋ยวเอาออกอีกสัก ไม่ออกแล้วเนาะพอนี้น่าจะพอดีแล้วนะครับฟอร์มก็สวยแล้วนะครับนี่นะครับฟอร์มก็น่าจะสวยแล้ว นะครับมา ลักษณะการปลูกเดี๋ยว Mister M จะใช้นี่นะครับเป็นกระถางคล้ายๆกับลักษณะกระถางบัวแบบนี้ปลูกเพื่อให้ฟอร์มเขาแบบแตกกอพุ่มสวยๆเพราะว่าอย่างเงี้ยเราเห็นฟอร์มเขาแบบนี้แล้วนะครับมันจะต้องสวยงามแน่ๆเลยถ้าได้กระถางแบบนี้เดี๋ยวเราเอาแบบนี้เลยนะฮะ Mister M ก็จะเอานี่ออกก่อน นี่นะครับเอาออก โอเคครับก็ เราจะลองด้วยกาบมะพร้าวสับแบบครึ่งกระถางแบบนี้เลยเพราะว่าเราจะใช้กาบมะพร้าวสับเป็นหลักเลยอุตส่าห์เตรียมมีดไม่ได้ใช้ฉีกเลยนะพี่ไม่ฉีกไปเลย แล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยนานของเราลงไปนั่นก็คือออสโมโคสนะครับใส่ลงไป ค่อนข้างจะ ดีมีประสิทธิภาพ ใส่แล้วก็ปิดหน้าปุ๋ยนิดหน่อย เอาละเอาต้นของเราลงไปนะครับดูรากครับพี่เพื่อน มันสุดๆจริงๆนะครับถ้าใครอยากได้ใครอยากแบ่งเนาะนะครับเดี๋ยวมิเซมมีแบ่งให้นะครับกับต้นเดหลีด่างนะไม่แน่ใจว่าเป็นด่าง ธรรมดาหรือด่างจักรพรรดินะแต่มิเซมจะขายเป็นด่างธรรมดาให้กันละกันนะครับต้นหนอนเล็กๆก็ราคาหลักร้อยเล็กๆนะครับแต่ถ้าเป็นต้นหน่อใหญ่หน่อยแบบเนี้ยนะครับก็อาจจะสัก เท่าไหร่ดีครับ400เนาะ400 500นะครับใครสนใจอยากได้ก็ทักมานะครับเพราะมิเซมก็ไม่รู้ราคาแล้วก็ไม่รู้สายพันธุ์ที่แน่ชัดก็ เดี๋ยวถ้าขายแพงไป ก็จะว่ากันนะครับแต่ถ้าขายถูกไปก็ ถือว่าเป็นความโชคดีของพี่ๆเพื่อนไปนะครับ ในความไม่รู้ของมิเซมเองนะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอากาบมะพร้าวสับใส่ลงไปนะครับ ก็จะผสมกับดินเก่านี่แหละผสมกับดินเดิมใส่ลงไปเลยนะครับเพราะว่า มันก็น่าจะชอบดินอยู่เหมือนกันนะแต่มิเซมจะไม่ใส่ดินทั่วไปละนะครับเดี๋ยวเราเอาถึงเวลาก็เอามูลไส้เดือนนะครับใส่ลงไปเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรครับมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อดินเหมือนกันนะครับสำหรับมูลไส้เดือนเนาะแต่นี้ก็หยิบดินเก่าเขาก็ใส่ลงไปนะครับ เราก็อย่าให้เขาแบบตัดขาดมากเกินไปเร็วเกินไปนะ สวยงามครับโอ้โหใส่กระถางใบนี้แล้วสวยมากพี่เพื่อนใส่กระถางใบนี้แล้วสวยมากนะ คือมันได้ฟอร์มได้แบบ ดูดีอ่ะนะครับ จริงๆแล้วไม้นี่ก็ทิ้งมานานนะได้มาปุ๊บก็ ดูบ้างไม่ดูบ้างนะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยเล่นกันนะแต่ มาเดือนนี้เดือนกันยาเนี่ย เห็นถามกันเยอะเลยนะครับสำหรับต้น เดหลีนะครับไม่ว่าจะเป็น เดหลีด่างธรรมดาแล้วก็ เดหลีด่างจักรพรรดิอ่ะเสร็จเรียบร้อยครับประมาณแบบนี้สวยงามไหมครับพี่เพื่อนโอ้โห ใส่กระถางนี้แล้วแบบดูดีมากๆนะครับเหมาะแก่การไปตั้งโชว์เหมาะแก่การตั้งดูเลยนะครับเอาละครับก็อย่างที่บอกว่าใครอยากได้แบ่งเพราะว่าพี่เซมมีต้นนี้อยู่นะครับ ก็อาจจะชำสักประมาณ1สัปดาห์2สัปดาห์เพราะว่ารากเขาค่อนข้างจะดีมากนะ ก็ทักทายกันมาได้นะครับทั้งที่เพจ BM Plant ไม้ด่างไม้มงคลนะครับหรือแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับใน Facebook BM Plant นะครับหรือนะ inbox ใต้เม้นต์ในคลิปของเราในช่อง Mister. M ได้เลยนะครับเอาละครับใครชอบ EP แบบ ธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละนะเราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวมีอะไรแนะนำก็พูดคุยกันได้นะครับมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรแนะนำมิสเซมก็บอกกันได้นะครับอันไหนที่ ไม่ยากไม่มากมายมิสเซมทำให้ได้ทุกคนนะครับกับคำถามทุกคำถามที่มีด้วยนะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก็อย่าลืมให้กำลังใจมิสเซมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่องมิสเซมด้วยกับวันนี้พาทุกคนมานะครับดูระบบของเดหลีด่างนะครับซึ่งลักษณะของต้นไม้เขาเป็นลักษณะคล้ายเสน่ห์จันทร์นะครับเป็นไม้เง่าไม้ว่านนะครับก็ ที่สำคัญก็คือเราได้เรียนรู้แล้วว่าทุกอย่างนะครับของเดหลีเนี่ยนะครับเราจะดูแลยังไงแล้วก็เพาะขยายพันธุ์ยังไงนะครับลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนครับ